สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมามอบสิ่งที่มีประโยชน์แก่ร่างกายนะคะ ผลไม้ใกล้ตัวเราก็คือกล้วยน้ำว้านะคะ นี่กล้วยน้ำว้าพี่กุ้งเอามาจากสวนนะคะ ที่หมู่บ้านพี่กุ้งนะคะ ที่ปลูกไว้เป็นประจำ เพราะว่าพี่กุ้งชอบปลูกกล้วยน้ำว้าปลูกง่ายนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็หมั่นรดน้ำให้บ่อยๆ แล้วเราก็จะได้ประโยชน์ของกล้วยนะคะ นี่กล้วยเขาจะอิ่มน้ำเลยนะคะ แฟนคลับนี่กล้วยนะคะ ส่วนมากถ้าบางคนนะคะดูยานะคะ ของกล้วยนี่นะคะ ถ้าจะเป็นยารักษาโรคเราต้องนับกล้วยนะคะว่ามีกี่ลูกนะคะ ส่วนมากจะเป็น 16 ลูกนะคะ แฟนคลับ กล้วยน้ำว้า ถ้าเราจะมาทำเป็นยารักษาสุขภาพบำรุงร่างกาย ต้องกล้วยนั้นจะต้องมีลูกทั้งหมด 16 ลูกนะคะ ลองดูนะคะแฟนคลับนะ แล้วก็วันนี้นะคะ พี่กุ้งก็ จะมาบอกสูตรเคล็ดลับง่ายๆนะคะ มหัศจรรย์นะคะ แห่งกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็จะมีวิธีรักษาโรคนะคะ ด้วยกล้วยดิบใครๆก็ทำได้นะคะ แถมได้สุขภาพที่ดีต่อร่างกาย นี่พี่กุ้งหั่นเรียบร้อยนะคะ ก็คือส่วนมากบางคนก็จะกินกล้วยที่เป็นผงนะคะ ตัวนี้ก็คือกล้วยดิบเลยนะคะ แฟนคลับ อันนี้คือกล้วยไม่หนีขโมยนะคะ ที่พี่กุ้งเรียกง่ายๆนะคะ ส่วนมากคนเขาไปเอากล้วยที่ยังไม่เต็มที่นะคะ ยังไม่เป็นหนุ่มเป็นสาวหรือเป็นยาเต็มที่ เขาเรียกว่ากล้วยหนีขโมยนะคะ ไปเอามาตัดซะก่อนนะคะ นี่พี่กุ้งสมบูรณ์ไหมคะแฟนคลับนะคะ เป็นสมุนไพรที่ยอดเยี่ยมใกล้ตัวปลูกง่ายกล้วยน้ำว้านะคะ ความสุดยอดเอกลักษณ์ของกล้วยดิบนะคะ กล้วยดิบเนี่ยก็เป็นผลไม้ที่หารับประทานได้ง่ายนะคะ ในประเทศไทยเรานะคะ จนทำให้หลายๆคนมองข้ามและน้อยคนที่จะรู้ว่ากล้วยมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากมายนะคะ กล้วยนะคะเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารครบถ้วนนะคะ ทั้งคาร์โบไฮเดรต เกลือแร่วิตามิน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความแก่นะคะแฟนคลับ แล้วก็สามารถป้องกันโรคมะเร็งความเครียดนะคะ รวมถึงยังมีโปรตีนนะคะ จึงเป็นอาหารที่สุขภาพสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นบำรุงชูกำลังได้เลยนะคะ ประโยชน์ของกล้วยดิบนะคะ มีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร รักษาโรคทางเดินอาหารนะคะแฟนคลับ และยังช่วยลดไขมันช่วยรักษาเบาหวานได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวนะคะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่กุ้งให้มาดูลักษณะของกล้วยนะคะ เห็นไหมคะแฟนคลับนะ โอ้ ช่วงนี้ก็จะมี เราฝานแบบนี้นะคะ เราเอากล้วยดิบมานะคะ แล้วเรามาฝานแบบนี้เป็นแว่นๆนะคะ แล้วเราก็ เอาไปอบอุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสได้นะคะ แล้วก็หรือนั่นเราก็เอาไปตากแดดนะคะ ใช้แดดที่ไม่ค่อยร้อนจัดนะคะ แฟนคลับเราฝานแบบนี้นะคะ นี่พี่กุ้งฝานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปตากแดดแล้วเอามาบดหรือเอามาตำได้นะคะ แล้วก็เป็นผงกล้วยนะคะบำรุงร่างกายได้อย่างดีนะคะ นี่นะคะ พี่กุ้งหั่นเรียบร้อยนะคะ นี่กล้วยในสวนพี่กุ้งเองเลยนะคะ แฟนคลับนะ นะคะ แล้วก็พี่กุ้งจะมาบอกว่า กล้วยน้ำว้าดิบเนี่ยรักษาโรคอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายเราปรับสมดุลอย่างดีนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ รักษาโรคกระเพาะนะคะ แล้วก็นำกล้วยดิบน่ะมาฝานเป็นแว่นๆบางๆแบบนี้แหละค่ะแฟนคลับเนี่ยนะคะ ตัวอย่างเลยนะคะนำกล้วยดิบมาฝานเป็นแว่นๆบางๆนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะอบให้แห้งนะคะ อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสนะคะ หรือตากแดดอ่อนๆนะคะ จนกว่าแห้งนะคะ แฟนคลับเอาสัก2แดดก็ได้นะคะ แฟนคลับนะ แล้วแต่ว่าพี่กุ้งแนะนำนะคะว่าห้ามใช้ความร้อนสูงเกินไปนะคะ โดยเด็ดขาดเพราะสารที่มีฤทธิ์รักษาโรคกระเพาะในกล้วยน้ำว้านะคะ จะสูญเสียหรือหมดฤทธิ์ไปนะคะ จากนั้นก็จะนำมาถ้าแห้งดีสนิทดีแต่พี่กุ้งแนะนำให้ไปตากแดดนะคะ แฟนคลับ แต่ว่าแดดรำไรรำไรนะคะ ค่อยตากแดดประมาณสัก2วันนะคะ จากนั้นแห้งสนิทเราก็เอามาตำมาบดนะคะ เป็นผงนะคะ แล้วเราก็หาโถมาปิดให้สนิทนะคะ แล้วเราก็มารับประทานวันละ1ช้อนชาก่อนอาหารวันละ3เวลานะคะ เช้านะคะ เที่ยงแล้วก็เย็นนะคะ ก่อนอาหารนะคะ แฟนคลับ นี่แหละค่ะ หรือบางท่านก็เอามาผสมกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะ แฟนคลับนะก็จะเป็นรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็ถ้าบางคนนะคะ ถ้ารับประทานแล้วนะคะ ถ้ามีบางคนเอาไปรับประทานแล้วเป็นกล้วยดิบแล้วนะคะ ถ้ามีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ แก้โดยน้ำขิงต้มเลยนะคะ แฟนคลับเป็นสมุนไพรขับลม ถ้าใครได้กินแล้วมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ก็แนะนำให้กินน้ำขิงก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นการปรับ กระเพาะของเรานะคะ ให้คงที่ก่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสมุนไพรอย่างแท้จริงนะคะ กล้วยนะคะ แล้วก็กล้วยเนี่ยสามารถแก้ท้องเสียนะคะ กล้วยดิบน่ะมีสารรสฝาดหน่อยนะคะ แฟนคลับนะคะ ที่เขาเรียกว่าแทนนินนะคะ ซึ่งช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะคะ ช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปทำลายผนังกระเพาะลำไส้นะคะ แก้ท้องเสียนะคะ กล้วยนี่นะคะเป็นสิ่งที่น่าซึ่งน่าทึ่งอัศจรรย์นะคะ บางท่านก็จะกินแบบเริ่มจะสุกเปลือกยังมีสีเขียวปนอยู่นะคะเปาะปลายนะคะ นั่นก็จะเป็นทั้งยาและอาหารที่ดีมากนะคะสำหรับคนท้องเสียนะคะ นอกจากแก้ท้องเสียแล้วนะคะ ยังช่วยรอรื่นลำไส้นะคะ เพิ่มกากนะคะ แล้วก็เวลาเราขับถ่ายนะคะ แล้วก็จะมีธาตุ โพแทสเซียมสูงมากนะคะ แฟนคลับนี่นะคะสรรพคุณของกล้วยน้ำว้านะคะ ถ้าใครยังไม่ปลูกนะคะ พี่กุ้งแนะนำให้รีบปลูกเลยนะคะ แล้วเราจะได้กล้วยที่สมบูรณ์และเป็นยานะคะ แฟนคลับที่ดีต่อร่างกาย กล้วยนี้เป็นอายุวัฒนะนะคะ บางท่านก็เอามา ผสมกับน้ำผึ้งหมักดองน้ำผึ้งเนี่ยสุดยอดนะคะชะลอความแก่นะคะ แล้วก็กล้วยนี้ยังแก้ท้องเสียเท่ากับในธาตุไฟนะคะแคลเซียมนะคะ ชดเชยกันที่สูญเสียไปเวลามีอาการท้องร่วงนะคะ คนไหนที่มีอาการท้องร่วงเนี่ย บางคนไม่รู้ว่าลักษณะของท้องร่วงเป็นอย่างไรนะคะ พี่กุ้งจะบอกสาเหตุเลย คนเป็นท้องร่วงเนี่ยจะมีอาการจุกเสียดแน่นท้องนะคะ แล้วก็จะแบบจะเหมือนจะอาเจียนก็ไม่อาเจียน แล้วก็จะถ่ายก็ไม่ถ่ายนะคะ แล้วก็อาจจะมีถ่ายเป็นน้ำเหลวออกมานะคะ แล้วก็จะผะอืดผะอมนะคะ วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ แล้วจะทำให้มือชา แขนชา ร่างกายอ่อนแรง ตรงนี้น่ากลัวนะคะ คนที่เป็นท้องร่วงเกิดจากการติดเชื้อนะคะ นี่แหละค่ะ อันตรายมากๆนะคะสำหรับคนท้องร่วงนะคะ ถ้าร่างกายสูญเสียโพแทสเซียมไปแล้วนะคะ ไปมากๆก็จะทำให้ร่างกายของการเต้นของหัวใจของเราผิดปกตินะคะ แต่ถ้าเป็นคนสูงวัยหรือชรามากนะคะ อาจจะทำให้หัวใจวายและเสียชีวิตได้ง่ายเลยนะคะโรคท้องร่วงนี่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นนะคะยังพบสรรพคุณนะคะของกล้วยน้ำว้าช่วยลดความดันโลหิตภาวะความเป็นพิษในร่างกายลดไขมันในเลือดนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการกรดไหลย้อนช่วยให้ปอดของเราชุ่มชื้นและแก้กระหายน้ำได้เป็นอย่างดีนี่นะคะแฟนคลับสรรพคุณกล้วยนะคะ เราเกิดในประเทศไทยนะคะ อู่ข้าวอู่น้ำเลยล่ะค่ะแฟนคลับนะหาไม่ยากนะคะสำหรับกล้วยดิบนะคะ แต่พี่กุ้งแนะนำให้เอากล้วยดิบนะคะ ที่สมบูรณ์นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ อย่าไปเอากล้วยหนีขโมยนะคะ ที่ยังไม่เป็นยาเต็มที่อาจจะ อาจจะได้ประโยชน์ไม่เต็มร้อยนะคะ แล้วก็ไพโบโอติกนะคะ เป็นแบคทีเรียที่ช่วยให้เรามีสุขภาพดีนะคะ กล้วยดิบเนี่ยเป็นอาหารที่ดีสำหรับแบคทีเรียดังกล่าวที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเราก็คือในลำไส้ของเราก็จะมีแบคทีเรียก็คือไพโบโอติกนะคะ ที่เขายังอยู่ในลำไส้ของเรานะคะ การบริโภคกล้วยดิบเนี่ยก็จะช่วยกระเพาะของเรานะมีสุขภาพที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ ดีสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ คนไหนเป็นเบาหวานยกมือขึ้นเลยนะคะ แฟนคลับนะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ คนที่เป็นเกี่ยวกับเป็นโรคเบาหวานนะคะ กล้วยดิบเนี่ยจึงเป็นหนึ่งของอาหารที่มีประสิทธิภาพที่ดีสำหรับผู้เป็นโรคเบาหวานนะคะ พยายามกินกล้วยบ่อยๆนะคะ กล้วยดิบหรือเป็นกล้วยสุกก็ได้ หรือเป็นกล้วย สกัดก็ได้นะคะ กล้วยดิบนั้นก็จะมีน้ำตาลน้อยนะคะสำหรับคนเป็นเบาหวานนะคะ กล้วยดิบนั้นมีน้ำตาลน้อยและเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ กินทานผลไม้ที่ไม่ต้องหวานมากนะคะ แฟนคลับนะ ก็จะลดได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นนะคะ และสำหรับคนที่จะต้องการลดน้ำหนักนะคะ เพื่อสุขภาพหุ่นสวยนะคะ ตัวนี้ล่ะค่ะ กล้วยดิบนี่ล่ะค่ะ สามารถทำให้เราลดน้ำหนักด้วยผงกล้วยดิบที่เรามาทำนะคะ ผงกล้วยดิบนี่นะคะ เราก็ เพราะว่า กล้วยดิบเนี่ยเต็มไปด้วยเส้นใยอาหารนะคะ เขาจะช่วยให้ เราอิ่มนะคะ และจะทำให้เรา รับประทานอาหารได้น้อยลงนะคะ และจะช่วยให้กินน้อยลงนั่นเองนะคะ แล้วก็จะช่วยลดความหิวได้นะคะ แล้วก็จะทำให้ เราลดน้ำหนักได้ดั่งใจนะคะ ใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็สวยนะคะ แฟนคลับนี่ละค่ะ สรรพคุณของกล้วยนะคะ แฟนคลับกล้วยดิบกล้วยน้ำว้า แนะนำเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ แฟนคลับ นี่ค่ะ ดูสิคะ ลูกเขานี่ใหญ่มากนะคะ อิ่มอิ่มน้ำอันนี้คือจากสวนเลยนะคะ แฟนคลับนะ แต่ถ้าเราจะเลือกซื้อกล้วยเราก็เลือกซื้อที่มันเป็นป้อมๆอิ่มน้ำอย่างนี้นะคะ แฟนคลับเต็มๆแต่ถ้าเขาบอกว่ากล้วยหนีขโมยเป็นแบบไหนใช่ไหมกล้วยหนีขโมยก็คือมันจงตรงขอบเหลี่ยม มันจะแฟบนะคะ แฟนคลับมันจะแฟบนะคะ มันจะไม่ตูมแบบนี้นะคะ มันไม่อุ้มแบบนี้นะคะ มันจะแฟบมันจะเห็นเป็นขอบเหลี่ยมๆนั่นคือกล้วยหนีขโมยนะคะสรรพคุณเขาจะไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะคะ นี่ถ้าดีสุดเราปลูกเองก็ได้นะคะ หรือไม่นั่นเราก็ลองไปดูที่ในตลาดนะคะ แฟนคลับนี่อันนี้เราฝานเป็นแว่นๆนะคะ พี่กุ้งก็ทำให้แฟนคลับดูนี่แล้วก็เดี๋ยวแดดออกดีแล้วพี่กุ้งก็จะเอาไปตากแดดนะคะ แล้วก็แดดลำไรลำไรหน่อยนะคะ แล้วก็ เวลาเราไปตากแดดก็หลีกเลี่ยงแมลงหน่อยนะคะ เราอาจจะซื้อ ตะกร้าที่มีตะข่ายหน่อยนะคะ ป้องกันแมลงนะคะ แฟนคลับนะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ จากนั้นมาเราก็มาบดนะคะแล้วก็รับประทานได้นะคะ สำหรับคนที่เป็นเกี่ยวกับกระเพาะเนาะกินอาหารไม่ตรงต่อเวลานี่สำคัญนะคะ พี่กุ้งก็อยากให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทานอาหารให้ตรงต่อเวลานะคะ แต่สำหรับคนที่อายุมากแล้วก็กินของอ่อนๆได้นะคะ ถ้าเวลาเราจะเคี้ยวเนื้อพวกกินเนื้อสัตว์หรืออะไรนะคะ ก็ต้องเคี้ยวนานๆหน่อยนะคะสำหรับคนผู้สูงวัยนะคะ เพราะว่ากระเพาะเราจะได้ทำงานน้อยหน่อยนะคะ ช่วยเขานะคะแฟนคลับแล้วเราจะอายุยั่งยืนสุขกายสุขใจนะคะ และพี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดชอบพี่กุ้งสม่ำเสมอ ก็ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ อายุมั่นขวัญยืน มีความสุขมีเงินทองไหลมาเทมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองกันทุกท่านนะจ๊ะ บ๊ายบาย